Nissan Navara รุ่นปี 2026 ใหม่ล่าสุด เป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งทันสมัย และเทคโนโลยีระดับสูง เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้รถกระบะในยุคใหม่ อย่างแท้จริงรถกระบะรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ของนาวาราในด้านความทนทานและสมรรถนะอันยอดเยี่ยม แต่ได้รับการออกแบบและปรับปรุงในทุกมิติให้พร้อมสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ และการขับขี่ ในชีวิตประจำวันนาวารา 2026 ถูกสร้างขึ้นบนแนวคิด Strong and Smart Adventure ซึ่งหมายถึงความแกร่งในทุกสภาพถนน พร้อมความชาญฉลาดจากเทคโนโลยีใหม่ ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ภายนอกของ Nissan Navara 2026 มีดีไซน์ใหม่ หมดจดโดดเด่น ด้วยกระจังหน้า VMOTION ขนาดใหญ่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถออฟโรดระดับโลกไฟหน้าเลด Matrix ดีไซน์เรียวแหลมพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ signature รูปตัว C กันชนหน้าใหม่ เสริมความแข็งแกร่ง และเพิ่มมิติความสปอร์ตล้ออัลลอยขนาด 18 ถึง 20 นิ้วดีไซน์ใหม่ ให้ความดุดันและมั่นคงมากขึ้นตัวถังมีเส้นสายที่เฉียบคม และโค้งมนในบางส่วน เพื่อให้ดูแข็งแกร่ง แต่ทันสมัยสีตัวถังใหม่ที่เปิดตัวมาพร้อมรุ่นนี้คือ Rose Earth Metallic และ Steel Blue Pearl ที่สะท้อน บุคลิกของรถกระบะสมัยใหม่ที่หรูหราแต่ยังพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ด้านหลังของรถมีการออกแบบฝาท้ายใหม่ พร้อมโลโก้ Nissan แบบนูนขนาดใหญ่ และไฟท้ายเลดแบบ3มิติที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ในเวลากลางคืนฝาท้ายติดตั้งระบบเปิดปิดแบบช่วยผ่อนแรง และมีช่องปลั๊กไฟ 12 โวลต์ในกระบะท้ายเพื่อรองรับการใช้งานในภาคสนาม ส่วนโครงสร้างตัวถังแบบ Ladder Frame ได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูง ทำให้สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า 1 ตัน และลากจูงได้สูงสุดถึง 3.5 ตัน ภายในห้องโดยสารของ Navara 2026 เน้นความหรูหรา และทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นหนังคุณภาพสูง และพลาสติกเนื้อนุ่มตัดด้วยแถบโครเมียมและสีดำเงาเพิ่มความพรีเมียมแผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาใหม่ หน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 10 นิ้วให้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งระบบขับเคลื่อนอัตราสิ้นเปลือง และระบบความปลอดภัยเบาะนั่งออกแบบใหม่ ตามหลักสรีรศาสตร์ที่ Nissan เรียกว่า Zero Gravity 4 ช่วยลดความเมื่อยล้าในระหว่างเดินทางไกลเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันอุ่นเบาะเพิ่มความสบายในทุกสภาพอากาศสำหรับพื้นที่โดยสารตอนหลัง Nissan ได้เพิ่มความกว้างขวางและมุมเอนของเบาะให้มากขึ้น เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์ด้านหลังช่วยควบคุมอุณหภูมิได้ทั่วถึงนอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB-A และ USB-C รวมถึงแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนที่คอนโซลกลาง ขุมพลังของ Nissan Navara 2026 เป็นหัวใจสำคัญ ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่ 2.3 ลิตร MHEV Mild Hybrid Electric Vehicle ให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 510 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็ว และนุ่มนวลมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD พร้อมโหมดการขับขี่ 4 รูปแบบได้แก่ Normal Sport Eco และ Off-Road ที่สามารถปรับการทำงานของเกียร์ช่วงล่าง และระบบขับเคลื่อนได้อัตโนมัติตามสภาพถนนระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า Electronic Locking Rear End และระบบช่วยควบคุมการลงทางลาด Hill Descent Control เพิ่มความมั่นใจในการขับผ่านเส้นทางที่ท้าทาย